สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้เราจะขอแนะนำกาแฟโบเต้คอฟฟี่นี่คือทุกเช้าเพื่อทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดีครับ ว่าแล้วเราก็มาฉีกซองกันเลยดีกว่า กับโบเต้กาแฟเพื่อสุขภาพ ด้วยความโดดเด่นของผงกาแฟ และเนื้อของกาแฟที่มีความเข้มข้นหอมละมุนตั้งแต่ฉีกซองครั้งแรก ด้วยรสชาติที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ อร่อยเข้ม เต็มแก้ว และแก้วนี้ทุกเช้า โบเต้คอฟฟี่ โบเต้คอฟฟี่ ให้ทุกเช้า ทุกก้าวแรกของชีวิตคุณ เป็นเช้าที่สดใส เป็นก้าวแรกที่มั่นใจ โบเต้คอฟฟี่ พร้อมแล้วดื่มเลยครับ